ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกทีขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมคู่นี้ให้ร่มเย็น จงเถิดชุดเอาไว้เนื้อก้าวฉันสั่นสั่นให้ยาให้ให้ ครูครูครูเอาแต่กันครู
มียาหอมไหมยาหอม
ครูใจเย็นนิดนึงครูใจเย็นนิดนึง
โอ้ย ก็ตรวจกันบ้านมันก็เครียดๆอะเนาะนักเรียนเนาะ
ตกใจครูอะค่ะคุณครูทำอะไรอยู่คะ
เออเรามาทำอะไรล่ะเนี่ยฮะ
คุณครูคะคือว่าช่วงนี้ก็ หนูก็จัดดอกไม้ทำดอกไม้มาให้คุณครูอะค่ะ
โอ้ยเด็กดีงามงามงามมากเลยดอกไม้
ทำแจกัน อยู่นี่ครู
เอาเหรอ
ดอกไม้อยู่นี่
หมอมันตามันไม่ค่อยดี
ตายแล้ว อย่าใส่แว่นเลยดีกว่า
<laughs> โอ้นี่ตรวจหนังสือยังไม่ค่อยเห็นเลย
ถ้าจะมองไม่ดีขนาดนั้น
โอ
อ๋อ้นี่ค่ะ
ยขอบคุณ <laughs> โอ้ดีดี
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่เนาะ
สวยไหมคะคุณครู
สวยมากกรอบมันเหลี่ยมเหลิมอะไรพอดีมุม
ไม่ใช่ให้ดูนี่ค่ะให้ดูที่ใส่ดอกไม้
อ๋อ อ๋อนี่ทำเองเหรอเนี่ย
ทำเองค่ะคุณคร
อ๋อูดีมากเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเนื่อง
อ่ะตั้งไว้ตั้งไว้
โต๊ะอยู่นี่ค่ะคุณครู โต๊ะค่ะ
โอเค
ตั้งนี่นะคะ
เออเวลาตรวจงานมันจะได้ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเนาะ
ใช่ ใช่คุณครูก็ทำมาเพื่อคุณครูเลยค่ะ
เออ ดีมากขอบใจมากเนาะ
อยู่นี่ อยู่นี่ค่ะอยู่นี่
เออขอบใจมากโอ้ตายละตายละเสร็จแล้วว่าจะไปตัดแว่นใหม่ซะหน่อย
ค่ะ ค่ะ หนูก็บอกว่าเออไม่น่าทำกรอบแบบเจกันให้คุณครูเลยน่าจะซื้อแว่นให้คุณครูมากกว่า
เออ <laughs> เหรอโอ้ขอบใจมากเด็กเดี๋ยวนี้มันก็น่ารักกันเนาะ
เสียใจ ใช่ค่ะน่ารักมากเลย
เออดูสิ ตายแล้วทำ
นี่ก็
เองกันได้
สวยไหมคะคุณคร
สวยูมากสวยสวยมากสวยมาก
ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวให้ของตอบแทนเป็นรางวัลละกัน
ค่ะอะไรดีคะ
ตะกี้นั่งตรวจหนังสืออยู่ก็หนังสือ
อันนี้ตรวจอะไรคะ
ตรวจ Fashion ตรวจ street
โอ้โห
ตรวจ Fashion ก็จริงๆเป็นคุณครูเกี่ยวกับ
อ๋อ
Fashion
อ๋อเหรอคะอ๋อ
<laughs> นะ
ดูวันนี้ Fashion หนูเป็นไงบ้างคะคุณครู
เออลองไปอ่านดูใหม่แล้วกันนะเผื่อมันจะดีขึ้น
อ๋อต้องอ่านใช่ไหมคะเพราะอันนี้รวบรวมใช่ไหม
เอออันนี้มันเป็น ใช่ชีตครบรอบ10 ปี
อ๋อ
ครูชอบมากเลยแหละ
โอ
เนี่ยดีมาก้เลยเนี่ยเด็กๆมันแต่งตัวกันแซ่บมันเนาะ
โอ้ยจริงอะคุณครูก็แซ่บเหมือนกันนะคะเมื่อกี้นี่คุณครูแซ่บมากเลยอะโยกแซ่บเลยค่ะ
เออ <laughs> ก็นั่นน่ะเพลงมันๆน่ะเนาะเออเพลงครูเดี๋ยวนี้มันๆจังเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
บีทมันดีมาก
ใช่ดีจะบอกว่าทันสมัยเราต้องร่วมสมัยขึ้นค่ะคุณครู
ใช่ อ่านดูอ่านดูเนี่ยวัยรุ่นเขาชอบกันจังเลยเนี่ย
อ่านดูใช่ไหมคะ โอ้ดีมากเลยค่ะโอ้โห
เขาบอกว่าเป็น street fashion ครบรอบ10 ปีหนังสือ cheeze magazine
อุ้ยใช่ค่ะคุณครูนี่คือรวบรวมไปตั้งแต่แบบเล่มที่หนึ่งยันแบบเล่มแบบ
ลงตั้งแต่ครูสาวอะ
ใช่ค่ะคุณครู
<laughs> ลงตั้งแต่ครูยังซิ่งอยู่เลย
เห็นคุณครูอยู่ประมาณแบบสองสามตัวได้อะค่ะคุณครู
เออ จนตอนนี้แก่แล้วก็ยังลงอยู่ <laughs> นะคะเออ
<laughs> ตายละโอ้อัปเดตนะคะเทรนด์สมัยนี้อุ้ยแต่ละเขาก้าวหน้าไปถึงถึงไหนถึงไหนแล้วไม่น่าเชื่อว่ายังมีคนแต่งตัวแบบนี้อยู่
อันนี้นี่มันแก่กว่าครูอีกนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ถ้ากระโปรงจะระบายยาวขนาดนี้เออ Fashion Fashion
เออก็ Fashion นะเนาะเออเออก็ Fashion ก็ไม่ผิดได้ค่ะคุณครูขอบคุณมากค่ะสำหรับตำรานี้
เออไปดูดูดู จ้า ขอบคุณมากขอบคุณมากเหมือนกันดอกไม้นี่น่ารักมากเลยนะเนี่ยทำยากไหม
น่ารักไหมคะถ้าน่ารัก ทำไม่ยากค่ะคุณครูแต่ถ้าเกิดใครๆอยากทำเนี่ยนะคะก็ต้องติดตามในรายการ
อืม
cheezeTV DIY ค่ะคุณครูเพราะว่ามีการสอนทำงานประดิษฐ์อะไรอย่างนี้เยอะแยะเลยค่ะ
เออ อืม เหนื่อยไหมอะ <laughs> ไม่เหนื่อยเนาะ
<laughs> ไม่เหนื่อยค่ะคุณครูเราจบกันแบบนี้ก็ดีนะคะ
เออเออเออ โอเคโอเค
ค่ะคุณครู
ก็อย่าลืมติดตามด้วยละกันนะ
ได้ค่ะติดตามนะคะใช่
รายการเรา <laughs> รายการเรา
<laughs> รายการของหนูเองค่ะอันนี้หนูตั้งใจทำเลยนะคะก็ติดตามได้ในรายการ
ค่ะ อืม
cheezeTV DIY นะคะออกอากาศทุกวันพุธนะคะเวลา
อ๋ออ๋ออ๋อ
3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะทางช่องอะไรนะคะคุณครูที่คุณครูดูบ่อยๆอะค่ะ
very very
ช่อง
68กับ69ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณครู
โอ้ยตายแล้วสมองมันไม่ค่อยดี
นั่นแหละ ใช่ค่ะรายการนี้รายการดีมากแต่ถ้าจะติดตามแบบว่าย้อนหลังก็สามารถดูได้ใน YouTube ค่ะ
อ๋อ YouTube เหรอ
ใช่ YouTube ค่ะอันนี้เลยค่ะ search เข้าไปเลยค่ะชีทีม
อ๋อ
ใช่แล้วก็ติดตามอินสตาแกรมไม่ว่าจะเป็น cheezemag ลูกเกอร์แม็กมีหมดเลยค่ะคุณคร
อ๋อเออเออเออูเดี๋ยวนี้มันเยอะแยะเนอะอะไรมันเยอะแยะไปหมดเนอะเออเออเออ
เยอะแยะมากเลยค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะ
อ่ะ โอเคโอเค
วันนี้เดี๋ยวพาคุณครูไปตัดแว่นก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าหนูหนูสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าหนูหนูเอ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ คุณครูก็ตาดีนี่คะ
เออ
<laughs> แล้วเมื่อกี้คืออะไร
โอ้ยเอาร้องเพลงอีกทีสิหน่อยอยากเต้นแล้วก็
ครูบา อาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้อบรมจิตใจให้รู้ผิดชอบชั่วดี
โอ้
ก่อนจะนอนรมรำสนภัยทุกทีขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูได้ให้ร่มเย็น มาเข้าห้องผ่าตัดก็เลยตามมาที่นี่โอ้คุณพระตอบก็ไปนานหรือยังกราบขอบพระคุณค่ะนรองพนมมือว่าอีกครั้งน้ำตาคอ
อ๋อปิดไฟได้แล้วปิดไฟได้แล้วโอ้ยแสบตา
ไป พี่ติวนี่มันหนังสือ
ก็เนี่ยเปิดไฟอยู่แสบตาโอ้โหนี่ไม่ไหวเลยนะเนี่ย
เฮ้ยหนังสือ
นี่โคมไฟ
หนังสือ
ก็บอกว่าโคมไฟไง
โอ๊ยตายละสมองไปละ
นี่ไม่รู้จริงๆใช่ปะเนี่ย
เฮ้ยพี่ติวนี่มันหนังสือ
เดี๋ยวให้ดูในรายการ cheezetvdiy เลยว่านี่มันโคมไฟจริงๆ